สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นดวงความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ คุณจะเจอสถานการณ์อะไรเกี่ยวกับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อย่านำไปตัดสินใดๆนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ให้ให้ไพ่ไกด์ไลน์เนาะ มาดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคนวันเสาร์ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำกายของคนเกิดวันเสาร์นะคะ สถานการณ์ความรักคนวันเสาร์ ใบแรกคุณได้ อืม ชาลีออตนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะ คนวันเสาร์ พลังงานหน้าไพ่ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทาง อืม คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนสู้ คุณลุย เป็นคนถึกทนเนาะมีเกณฑ์ได้เดินทางก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก่อนออกจากบ้านก็ให้ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิซะหน่อยนะ เผื่อ เผื่อเราจะมีสติให้มากขึ้นนะ เป็นการที่ว่าว่าเป็นช่วงเวลาของการกลับมาอยู่กับตัวเอง หรือไม่ก็บางพลังงานเนาะ ก็ อ่า กลับมาอยู่กับตัวเอง ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา อืม เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นักปราชญ์ฤาษีนักพจน์อะไรประมาณนี้เนาะ ศึกษาหาความรู้ในศาสตร์แขนงต่างๆ ทบทวนเรื่องราวเนาะ ปฏิบัติธรรมเยอะขึ้น อืม มีเกณฑ์ได้เดินทางอย่างรวดเร็วด้วยนะ กระทันหัน ปัจจุบันทันด่วนเนาะ รวดเร็ว หรือว่าถ้าหากว่า รอคอยการติดต่อสื่อสารจากใครคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนั้นอย่างรวดเร็วเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน การงานของคุณมีเกณฑ์ ได้ขยับขยาย ได้เลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อน เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนอีกระดับหนึ่ง อีกสเต็ปหนึ่งนะคะ อืม คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะ คนวันเสาร์ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม กินดีอยู่ดี มีความสุขกับครอบครัวกับลูกกับบุตรบริวารของคุณนะคะ เห็นไหมคะ ภาพของครอบครัว มีความสุข หรือไม่ก็มีเกณฑ์ได้เดินทางพาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้นะคะ อ่า ปมอะไรอะ สามดาบคืออะไรคะ เป็นพลังงานของคนที่มีปัญหาคาใจ มีเรื่องราวทุกข์ใจ อาจจะเจอสถานการณ์ ที่ผ่านมาหรือว่าระวังจะเจอสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามสี่คนเนาะ อืม รักแทรกรักซ้อนรักที่มันมีแต่ความที่ไม่จริงใจทรยศหักหลัง ถูก อ่า คนรักหักอกอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูซิคะขยายสามดาบคืออะไร อืม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณเอาอยู่ คุณเป็น The Magician คุณเป็นคนเก่ง เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นสายมูตัวยง เป็นพ่อมดแม่หมอได้ เป็นนักปราชญ์ได้ เป็นผู้มีญาณหยั่งรู้ได้นะ ไพ่ The Magician เก่งรอบรู้ฉลาดทันคนเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ อืม เป็นช่วงเวลาของการปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์นะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาก็อย่าลืมในเรื่องของการขับรถด้วย ให้ประคับประคอง มีสติทุกครั้ง อืม ถ้าอยู่ในช่วง ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็อาจจะอยู่ในช่วงของการหมุนเงินก็ได้นะ เงินคุณอาจจะเข้ามาทั้งซ้ายและขวา เข้ามาทั้งสองมือสองทาง แต่ว่าคุณ คุณก็มีรายจ่ายเหมือนกันล่ะ เข้าซ้ายจ่ายขวา เข้ามาก็ออกไปอะไรประมาณนี้ เป็นช่วงระหว่างการประคับประคองในเรื่องของการเงินด้วย เป็นช่วงที่ต้องประคับประคองปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกก็ได้นะคะ <coughs> Devil เห็นไหม ให้ระวังในเรื่องของ เอ่อ Devil ก็คืออัตตาตัวตนความมีอีโก้ใดๆ ลดทิฐิ ลดอีโก้ลงมาบ้าง แล้วก็อย่า อย่าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับผิดศีลธรรมนะคะ อืม ความลุ่มหลงมัวเมากับบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือไม่บางพลังงานก็หลง หลงอยู่กับ เอ่อ การพนันเสพติดบางสิ่งบางอย่าง หลงใน เอ่อ ในเรื่องของกามราคะอะไรประมาณนี้นะ ขอปิดก่อน อืม ให้ระวังนะคะ ให้ ให้อยู่ในศีลธรรม อยู่ในความถูกต้อง ถูกต้องมาก่อนถูกใจเสมอ แม่หมอจะบอกอย่างนี้นะคะว่า ไอ้ตัวนี้ถ้ามันเข้ามา อืม มันจะมาครอบงำคุณนะคะ ให้คุณได้มีกิเลส มันเป็นมารตัวหนึ่งอะค่ะ เดวิลก็คือกิเลสตัณหาราคะ การ การลุ่มหลงมัวเมากับบางสิ่งบางอย่าง อืม อาจจะสูญเสียเงินเสียทองไปกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยค่ะ อืม ถ้าคุณประคับประคองได้อะ อืม คุณจะกลับมามีความสุขนะ อืม เดวิลนี่ก็คือ อ่า ถ้าตัดคุณตัดตัวนี้ได้นะ อืม ชีวิตคุณจะพบทางออก จะเจอแสงสว่าง อืม เนี่ยเห็นไหม อืม เด่นๆเลยก็คือ ชาวกรกฎ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ คนวันอาทิตย์ อืม ถ้าหากคุณตัดตัวไอ้ตัวเดวิลนี้ออกไป คุณ คุณจะมีความสุข คุณจะพบทางออกเจอแสงสว่าง อืม มีออร่าเลยนะคะ ความสุขอุดมสมบูรณ์ที่สุดของคำว่า The Sun แล้วค่ะ อืม ปัญหาที่คุณ เอ่อ ฟันฝ่าอุปสรรคมา คุณ อะไรที่คุณเหนื่อยพยายามมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักก็ตาม อ่า คุณเหนื่อยมาช่วงระยะหนึ่งแล้ว เออ ไม่เป็นไร คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง อืม ไม่ใช่ว่า เออ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือก็ได้นะ Hermit เอ้ย Emperor ก็คือคุณมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอย support คุณอยู่ข้างหลังนะ คนคนนี้เขามีเงินมีทองมีอำนาจมียศมีตำแหน่งมีบารมี อืม เขาจะคอยช่วยเหลือคุณ แล้วก็คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองคุณ ทำอะไรให้อยู่ในความถูกต้องดีงามนะคะ อย่าหลงไปในกิเลสตัณหาราคะนะ นี่คุณจะประสบความสำเร็จนะ อุปสรรคที่ผ่านมา เออ ปัญหาอุปสรรคที่คุณได้ฟันฝ่ามา คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ คุณจะหลุดพ้นนะ และคุณทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อ่า ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ได้รับชัยชนะนะคะ อืม บางพลังงานนะคะ ยังลืมอดีตไม่ได้ ยังลืมอดีตไม่ได้เลย ไอ้นี่ห้าถ้วยก็คือเศร้าเสียใจ ลืมความทุกข์ในอดีตไม่ได้ ยังตกอยู่ในพะวงภวังค์อยู่ เรื่องเก่าๆเดิมๆอยู่ ยังโศกเศร้าเสียใจกับบางสิ่งบางอย่าง บางเรื่องบางราว บางท่านบางคนมีเกณฑ์ อาจจะไปมาแล้วนะ งานขาวดำอะไรยังเสียใจกับเรื่องนั้นอยู่ อืม หรือไม่แน่อนาคตอาจจะได้ไปงานขาวดำ หรือไปมาแล้วก็ได้นะ คนวันเสาร์นะ อืม ยังมีความเศร้าเสียใจวิตกกังวล ยังมีความทุกข์อยู่ในใจอยู่นะคะ อืม อย่าเศร้านานนะ เนี่ย มองให้เห็นโอกาสเนี่ย อืม เมื่อไหร่ที่คุณ ไอ้ตัดไอ้พลังงานตัวบล็อกตัวปิดกั้นความตัวนี้ออกไปนี่ ไอ้ความเศร้าเสียใจ ไอ้กิเลสตัณหาราคะ ความลุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณตัดพลังงานหน่วงตัวนี้ออกไปทิ้ง ทิ้งออกไปนะ คุณจะมีโอกาสดีๆนะ เห็นไหม เงินก้อนโตโชคลาภลอย เงินที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าโชคลาภลอย อืม มาแบบปาฏิหาริย์เลยนะคะ เห็นไหม เนี่ย เงินทั้งชีวิตก็จะมีความสุข มีความสุขกับครอบครัวอะไรประมาณนี้นะ อืม พยายามลืมให้ได้นะ อย่าเศร้านาน อย่าทุกข์นานนะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ โชคลาภลอยเงินก้อนนะ มันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา อืม ดวงคุณจะพลิก จากร้ายกลายเป็นดี โชคชะตาฟ้าเปิดแล้วค่ะ ดวงคุณเปิดแล้วนะ หลังจากที่เจอวิบากกรรมอะไรฟันฝ่าอุปสรรคปัญหามาอย่างหนักหน่วงนะ โดนอะไรมาก็เยอะ โดนกระทำมาก็เยอะนะ อืม หลังจากนี้ไปอ่ะ คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะ เห็นไหมราชินีถือเหรียญ จะมีความมั่นคงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองเนาะ อืม จบสิ้นความเจ็บปวดแล้วค่ะ ถูกหลอกถูกโกงถูกแทงข้างหลังเจ็บป่วยไม่สบายอะไรใดๆ เออ มันจบลงแล้วนะคะ มันจะไม่มีอีกแล้วค่ะ อือฮึ อึดอัดกดดันพันธนาการอยู่กับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องบางราวบางคนนะบางพลังงานยังตกอยู่ในกับไอ้เรื่องของ Devil อยู่ตรงนี้อยู่เอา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 ใครบางคนออกจากหัวไม่ได้เอาเรื่องเรื่องนั้นออกจากหัวไม่ได้ยังติดกับมันอยู่ยังผูกติดกับมันอยู่เดินออกมาค่ะอย่าไปติดอย่าไปผูกติดกับไอ้ไอ้สิ่งสิ่งนั้นมันไม่ถูกต้องมันมันมันไม่ดีรู้ว่ามันไม่ดีคุณก็ออกมาสิเดินออกมาสิคุณจะขังตัวเองไว้ทำไมล่ะอืมปิดหูปิดตาไว้ทำไมอ่ะมีแต่จะทำให้คุณเจ็บนะเสียเงินเสียทองนะ เนี่ยถ้ารู้แล้วก็ไพ่มาเตือนแล้วก็อย่าลืมนะออกมาให้ได้ค่ะเดินออกมาไม่มีใครทำอะไรคุณได้คุณน่ะไม่เดินออกมาเองพันธนาการตัวเองกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องบางราวอยู่ ทำตัวเองอ่ะไม่มีใครได้ทำคุณคุณน่ะทำตัวเองนะ เดินออกมาจบเห็นไหมคุณจะจบมันได้นะเห็นไหมชีวิตคุณจะจะพลิกฟื้นน่ะเห็นไหม Death and Rebirth ตายเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ชาวราศีพิจิกเนาะอืมชีวิตคุณน่ะ จะจบสิ้นความเจ็บปวดจบสิ้นจากพันธนาการทั้งหลายที่คุณเคยติดกับดักมันน่ะคุณจะจบมันลงคุณจะจบมันได้ อืมหลังจากนี้โชคชะตาฟ้าเปิดแล้วเห็นไหม อืมจบไม่ได้ก็ต้องจบแต่ตามพลังงานหน้าไพ่อะไรที่คุณแบกคุณหนักคุณเหนื่อยคุณจะวางมันลงได้นะคุณจะจบมันได้ภาระหนี้สินไอ้ความรับผิดชอบไอ้การเป็นผู้นำรับผิดชอบชีวิตคนมากมายลูกน้องบริวารคนในครอบครัวคุณเป็นความคุณมีความเป็นผู้นำนะคนวันเสาร์มีความเป็นผู้นำเอ่อรับผิดชอบเอ่อ ชีวิตหลายชีวิตเนาะ ต้อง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 ดูแลคนหลายคนล่ะลูกน้องบริวารโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะอืมมันมีเรื่องให้คุณมาตัดสินใจเห็นไหมนี่สองดาบนี่ มีเรื่องเข้ามาให้คุณคิดคุณเครียดตัดสินใจ อืมงานสองงานคนสองคนของสองสิ่ง ลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกว่าจะเอายังไง อืมอย่าลังเลสงสัยค่ะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดชัดเจน แล้วคุณจะมีโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาจะมีคนเข้ามาค่ะหยิบยืด สิ่งดีๆให้คุณ จะมีคนนำเงินนำทองมาให้คุณ อืมให้เด็ดขาดกับตัวเองเห็นไหมเขาบอกว่าให้ชัดเจนกับตัวเองได้แล้วอย่าลังเลสงสัยเห็นไหมสองดาบก็คือการลังเลสงสัย หันกลับมา เอออยู่กับตัวเอง ชัดเจนกับตัวเองตรงไปตรงมา เออ หรือคุณอ่ะเป็นคนเด็ดขาดชัดเจนอยู่แล้วกล้าที่จะคิดกล้าที่จะตัดสินใจแม่หมอเชื่อว่าถ้ามีเรื่องอะไรเข้ามาคุณอ่ะจะเลือกได้เลือกถูก <coughs> เป็นช่วงเวลาของการ save พลังงานการมี safe zone เป็นของตัวเองอยู่กับตัวเองหรือไม่ก็สี่เหรียญก็คือการเก็บเงิน ประหยัดอดออมเป็นช่วงเวลาของการที่ มีเงินเก็บมากขึ้น นะ อืม เก็บประหยัดอดออม ใช้จ่ายเห็นคุณค่าในการเงิน เห็นค่าในเรื่องการเงิน จะใช้อะไรที คุณจะคิด คุณจะใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง คุณจะประหยัดเงินมากขึ้น หรือไม่ก็คุณก็จะจะมีการ save พลังงานของตัวเอง จะอยู่ใน safe zone ของตัวเอง หรือไม่ก็หวงแหนของบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ไม่ยอมปล่อยอยู่ ยังกอดเก็บไว้อยู่ เออ ไม่ยอมปล่อยสักที หลังจากนี้คุณจะมีความมั่นคงนะ มีความมั่นคงในครอบครัว บางพลังงานมีเกณฑ์ได้บ้าน สร้างบ้าน บางพลังงานมีเกณฑ์ได้แต่งงาน อ่า มีเกณฑ์ได้แต่งงานมั่นหมาย มีเกณฑ์ได้สร้างครอบครัว นี่เห็นไหม อืม หลังจากนี้จะมีความมั่นคงมากขึ้น และใบต่อไป เออ บางครั้งนะ บางสถานการณ์ คุณก็รู้สึกว่าคุณจะทะเลาะกับความรู้สึกของตัวเอง ขัดแย้ง ขัด ทะเลาะกับเพื่อนกับฝูง เพราะอะไร เพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน เออ อย่าทะเลาะกับใคร หันถอยออกมา หันกลับมามองความรู้สึกของตัวเอง ว่าต้องการอะไร ตอนนี้เธอเจออะไรมา เธอจะเอายังไง จะจัด จะตัดสินยังไง อืม เพราะไอ้ความคิดเห็นไม่ตรงกันแหละ ก็ทะเลาะกับตัวเองบ้าง ทะเลาะกับเพื่อนบ้าง อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็บางพลังงานเขาเรียกว่า เออ สงครามจะจบสิ้นลงแล้วนะ เหนื่อยแล้ว คุณถอยออกมาแล้ว คุณได้รับชัยชนะแล้ว คุณเดินออกมาหันหลังมาแล้วนะ อืม คุณจะมีความมั่นคงนะเนี่ย เงินทองนะ คุณจะได้เงินนะ จะมีคนนำเงินนำทองมาให้คุณ เงินสิบเหรียญก็คือเงินโชคลาภที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ คุณมีเกณฑ์ได้นะ เนี่ยก็ได้เห็นไหม เหรียญก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะ คนวันเสาร์ อืม คุณจะมีความสุข คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์กับครอบครัวของคุณนะ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเงินทองได้ทรัพย์สมบัติมรดกนะ อืม หรืออะ หรือไม่ก็คุณมีเกณฑ์อาจจะได้เงินจากคนตายก็ได้นะ อ่า อาจจะได้ทรัพย์สมบัติมรดกทรัพย์สินอะไรอย่างนี้นะ อืม ทำบุญอย่าลืมทำบุญให้กับคนตายด้วยนะ คนวันเสาร์นะ ทำบุญให้คนตาย เกี่ยวกับคนตายจิตวิญญาณอะไรพวกนี้ คนที่ คนที่ตายไปแล้วล่วงลับไปแล้ว อย่าลืมอุทิศบุญให้กับเขานะ นะ โอเค เนี่ย คุณเดินหันหลังให้กับอดีตแล้ว แปดถ้วย อืม คุณเดินหันหลังออกมา คุณออกมาจากอดีตที่เจ็บปวด ออกมาจากความทุกข์ความเศร้าความเสียใจอะไรใดๆ คุณหันหลังให้มันแล้ว คุณจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเดินออกมาแล้ว ถ้าใครบางคนยังมีปมในอดีตนะ ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณจะหันหลังให้มันได้นะ คุณจะหันหลังได้นะ อดีตที่มันทำให้คุณเจ็บปวด อดีตที่คุณจบไปแล้วอ่ะ บางครั้งบางพลังงานคุณก็ยังคิด คุณยังคิดถึงมันอยู่ คุณยังลืมไม่ได้ บางครั้งก็ทะเลาะกับตัวเอง เออ ความคิดเห็น ทะเลาะ ความคิดเห็นของคุณอะ ทะเลาะกับตัวเอง ย้อนแย้งอะ บางทีบางพลังงานนะ บางอารมณ์คุณก็ หันกลับมามองความรู้สึกของตัวเอง ทำสมาธิเยอะๆค่ะ ปล่อยวาง อย่าไปคิดอะไรที่ลืมมันได้ก็ลืม อะไรทิ้งได้ก็ทิ้งไป เนี่ย บางพลังงานคุณอึดอัดกดดัน คุณเหนื่อย เหนื่อยที่จะต้องพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง เหนื่อยมีแผลเต็มตัวเลยอะ เหนื่อย ท้อ ไม่เอาละ ไม่ไหวแล้ว ไม่อยากสู้แล้ว อืม เป็นพลังงานที่เหน็ดเหนื่อยเนาะ เจออะไรมาเยอะแล้วแบบ ถอยละ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วใบต่อไปล่ะคะ เครียดเนี่ย เครียด คิดมาก วิตกกังวล นอนไม่หลับ อืม หลังจากนี้คุณจะหลุดพ้น คุณจะเป็นอิสระนะ ไพ่ใต้สำรับเนี่ย คุณจะหลุดพ้น คุณจะเป็นอิสระนะ อิสระในทุกๆเรื่องเลยค่ะ หลุดพ้นค่ะ คุณจะหลุดพ้น บางพลังงานนี่กลางค่ำกลางคืนนะ นอนไม่หลับ เครียด คิดมาก วิตกกังวล เอ่อ คิดมากในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น อะไรยังไม่เกิดคุณก็คิดจินตนาการไปต่างๆนานานะ อืม คิด ให้ปล่อยวางนะคะ ระวังจะเป็นโรคเครียด โรคหัวใจ ไมเกรน เนี่ย นะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ ทำบุญเกี่ยวกับคนตาย ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำสมาธิให้เยอะๆนะ นี่ นี่คือคำแนะนำของไพ่นะ ขับรถก็ให้ระวังอยู่กับตัวเองเยอะๆ ทำสมาธิเยอะๆ แล้วคุณจะได้คำตอบ อะไรที่มีปมในใจค้างคาใจก็เคลียร์มันออก เดินออกมาหันหลังให้กับอดีตได้ ชีวิตคุณจะพบแสงสว่าง จะหลุดพ้น คุณจะเจอทางออก คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะ หลังจากนี้คุณจะมีความมั่นคง ตัดความวิตกกังวลลง ตัดปัญหาออก อะไรที่ลังเลสงสัยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลือกไม่ได้ก็ พยายามอยู่กับตัวเองและจะได้คำตอบ แล้วคุณจะเลือกได้ คุณจะเป็นอิสระ ในทุกๆเรื่อง นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมไปทำบุญนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับคนตายนะ ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพเกี่ยวกับคนตาย อุทิศให้กับพวกจิตวิญญาณทั้งหลาย แล้วก็ถวายบุญให้กับครูบาอาจารย์ คุณมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ถ้าเกิดถ้าหากว่าคุณได้เดินทางก็อย่าลืมนะ ให้มีสติประคับประคองในเรื่องของปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์นะ ขับรถให้มีสตินะคะ เตือนแค่นี้แหละ โรคก็ระวังโรคเครียดโรคหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็แม่หมอก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ